ตอนนี้ก็กำลังจะไปวิ่งทดสอบ ISUZU MU เซเว่น ที่เพิ่งจะโอเวอร์ฮอลเกียร์กับทางร้านไปนะ อันนี้คือขับมาสักพักหนึ่งแล้วนะ อุณหภูมิอยู่ เก้าสิบหก ตัวนี้เป็นตัวขับสองนะ แล้วก็เป็นเกียร์ Jatco สอง สาม สี่ โอเค อ่า lock up ทำงานนะครับ ก็คือในส่วนของ torque ก็ทำงานนะครับ เดี๋ยวก็ไปดู อ่า อุณหภูมิน้ำมันเกียร์กันนะครับ ก็ ขับความเร็ว ร้อยถึงร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ติดติดกันประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวดูว่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ อ่า อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ดูความเร็วนะ ร้อยยี่สิบ แล้วก็ดูรอบนะ อยู่ประมาณสัก สองพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้ก็คือประสิทธิภาพการทำงานของเกียร์หลังจากโอเวอร์ฮอลแล้วก็ใช้อะไหล่เกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็ทำครบ rebuild torque ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผลก็ออกมา อ่า ได้ตามที่คาดหวังนะครับ ตามที่มันควรจะเป็นอ่ะ อ่า มันก็จะทำให้รถประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันก็จะลดลงอยู่ในเกณฑ์ที่เขาออกแบบมา หรือว่าเกณฑ์ที่ออกมาจากโรงงานใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิน้ำมันเกียร์อยู่ที่ร้อยนะ ยังแปลกใจอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ เอ่อ มิวเซเว่นเนี่ย คันที่ผ่านๆมาถ้า ดู ตอนที่เอามา test อ่ะ มัน เขาเรียกอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์มันจะไปร้อยกว่านะ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ เป็นเรื่องปกติอ่ะ แต่ว่าคันนี้คือ เอ่อ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์อยู่ที่ประมาณร้อยเงี้ย คือมัน diff กันประมาณสิบถึงถึงยี่สิบองศา ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่ว่าข้อมูลของคันนี้คือ เอ่อ เป็นขับสองนะ เป็นตัวขับสอง แล้วก็ feeling ของการขับอ่ะ ผมว่า เอ่อ เหมือนตอนที่เหยียบคันเร่งเนี้ย ผมว่ามันพุ่งกว่าปกติไม่แน่ใจว่าเครื่องยนต์เขา ไปทำมาใหม่หรือว่าอะไรยังไงนะ แต่ feeling เหมือนว่าเวลาเรากดคันเร่งปุ๊บมันมาเลยเงี้ย ไม่แน่ใจว่าด้วยน้ำหนักตัวของมัน เองหรือว่ามันเป็นขับสองกับขับสี่ที่มันแตกต่างกันกับไอ้รุ่นก่อนๆที่เคยมา test แล้วมันขึ้นประมาณ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ องศาเงี้ยครับรวมๆกันน่าจะมีหลายๆเหตุผลนะครับหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเครื่องยนต์สมบูรณ์ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ในส่วนของหม้อน้ำไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนใหม่มาแล้วหรือเปล่านะ อ่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งความร้อนสูงสุดอ่ะเหมือนช่วงชะลอเงี้ยมันก็อยู่ประมาณสักร้อยห้าแต่ว่า คันก่อนๆที่เคยเอามา test มันประมาณร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ สำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้แล้วทุกอย่างปกตินะเครื่องยนต์ปกติการระบายความร้อนปกติกล่องควบคุมเครื่องกล่องควบคุมเกียร์ทำงานปกติเงี้ยหลังจากโอเวอร์ฮอลเกียร์ใน step ของทางร้านผลออกมาก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ